แกะกล่องเช็คเหรียญนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้เหรียญอะไรมานะครับ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่เรายังใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ มาดูว่าเป็นเหรียญแบบไหนที่สามารถขายได้นะครับ นี่ก็คือเป็นเหรียญที่ได้มาจากน้องๆทีมงานจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ซื้อขายกับผมมาหลายปีนะครับ ก็แกะกล่องแล้วก็บันทึกคลิปไว้นะครับ นี่นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับจะได้เป็นหลักฐาน ในการตรวจเช็คด้วยนะครับ ว่าเหรียญที่ได้มาตรงตามที่ ตกลงซื้อขายกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับได้มา2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ1บาท รุ่นใหม่นะครับ1บาทรุ่นใหม่ในหลวงรัชกาลที่10แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ตกลงกันก็คือเหรียญ ปีกาญจนาภิเษกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ นี่ก็แกะแล้วก็บันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ <coughs> 2เหรียญนะครับ คือเหรียญกาญจนาภิเษกก็ยังมีสอบถามกันมาบ่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือยังไม่ได้พิเศษอะไรก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ มาดูเหรียญนี้กันก่อน นี่เหรียญ1บาท รุ่นใหม่ในหลวงรัชกาลที่10นะครับ ลักษณะเหมือนกับ ปั๊มเบี้ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญนี้จริงๆเป็นเหรียญที่ติดมากับอีก1เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าลักษณะของการปั๊มเบี้ยวเยอะๆก็จะรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เบี้ยวน้อยๆแบบนี้ก็คือต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือเหรียญเนี้ย ไม่ได้เน้นนะครับผมเน้นอีกเหรียญหนึ่งมากกว่านะครับ ผมเน้นเหรียญนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ เหรียญนี้เหรียญ1บาทปีกาญจนาภิเษกนะครับ ปกติแล้วนะครับเหรียญรุ่นเก่าเหรียญเนี้ยกาญจนาภิเษกแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ลักษณะก็คือมีแม่เหล็กนะครับ ดูดติดนะครับ นี่นะครับก็ตามคลิปเลยนะครับ การตรวจสอบก็ไม่ยากนะครับ เอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งปกติเหรียญปีกาญจนาภิเษก1บาท แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ นี่นะครับมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูนะครับ คือเหรียญนะเราต้อง ดูความพิเศษนะครับเนี่ยแบบปกติ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ ดูดไม่ขึ้นนะครับ นี่แต่เหรียญนี้ที่ผมได้มาวันนี้เป็นเหรียญ1บาท ปีกาญจนาภิเษกนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับลองเอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ ลองตรวจสอบดูนะครับว่าเหรียญที่ท่าน มีความพิเศษ หรือว่าเป็นเหรียญแบบปกตินะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญปกติก็คือแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ แบบหายากของรุ่นนี้จะต้องเป็นเหรียญที่แม่เหล็กดูดติดนะครับ ราคารับซื้อก็ พิจารณาตามสภาพเหรียญนะครับ แล้วก็ลักษณะของการดูดนะครับ ดูดติดแรงหรือเปล่า หรือว่าดูดติดอ่อนๆนะครับ คือต้องพิจารณาหลายอย่างนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ผมซื้อมาเก็บสะสมนะครับ ใครมีเหรียญก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ